ไปครับไป
ฮักไหมครับ
เปียวห้อยครับเปียวห้อยหอยนางรม เพื่อ
เอามันตัว
เป็นเถือกเดีย
มันเจ็บไหม
เออหาลึกไหมไปได้ มึงอยากโว้ย
แล้วกูเลยกูว่าไม่เบื่อที่ กูได้ขับไปที่ไอ้ทุก กูมึงว่าเดินไปลงมึงด้วยไหม
มึง เออมึงเดินริมมันได้มึงขึ้นเรือป้ากูก็ได้
อ๋อนี่เดือป้ามึงไง
ใช่สั่งซ่องลำไหม
อ๋อนี่ไฟเบอร์นี่
ใช่เป็นเรือมาแต่หุ้มไฟเบอร์
อ๋อ เด็กเรียนโดตัดเด
ไปครับไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอาหอยนางรมกัน
<laughs> ถ่ายแค่นี้นะเบน
เสียงไม้ไผ่ฮักหนู
ไม่ฮัก
ไอ้ฮักไอ้กูงัดฮักแล้วไม้ไผ่
ยังไง
เออกู
แตกไหม
ฮักเลย
ฮักเลยนะ
เออกูถูก
<laughs>
ร่างกูถูกไผ่เรือ ฮักเลยไม้ไผ่
ฮักไอ้เบื่อใหญ่ฝัดไอ้
ฮักปกฮักปกเลย
กูเสียจมอ่ะเอ้ย
เอ้ย จมไหมจมไหมไงเรือรู้วะ
มาข้ามา <laughs> เฮ้ยมึงอย่ากลัวเพื่อนมึงข้ามมาเลยเพื่อน มึงข้ามมาเลย นี่ครับ
ฮักไหม
นี่ครับ Dek le ครับคนนี้ครับ
ฮักไหมแบบ
ไม่ฮักมึงมาตา <laughs> กูว่า ปัดจังเลย ขึ้นจังนี้เลย โอเค <laughs>
ไม่ฮักนะ
ไม่ฮักเพื่อน ฮักปัดอะไรเพื่อน
ฮักกับปัดน้ำจากไหนได้บ้างนี่
ครับผ่อนวัวคันว่าช่างอยู่ได้ ช่วยกันนะเพื่อน
ถูกนะ
เออ
นี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับหอยนางรมครับ
หอยนางรม
นี่ครับ
แม่งหอยไม้คู่เลยนี่ไม้เล็ก
<laughs>
อันนี้นางรม
เออ
ที่กบง วันนี้ยัดอยู่ไหนเนาะ
นั่นน่ะมันเลยตัวมัน ตัวนุ้ยอ่ะไอ้เรื่องมึงไอ้อะไรวะ
ปัญญามันเลยเลยวะ
นั่นเลยดิ นั่นน่ะ เบื่อให้มันตัวนุ้ยอ่ะ
ตายที่ น้ำใส
นี่เอาตังบนขว้ามือเลยดิ
เนี่ยเหรอ
ตังพิษแดงค่ะ
ตั้งเพื่อตั้งมันนี้
ตังหั่นทายมันด้วย นี่ครับ
นี่ครับหอยนางรม
นี่ครับตัวนุ้ยครับ เผื่อครับนี่ครับนั่นนะ
นี่โทษไม่ได้นะ
นี่ครับเรามาดูวิธีการเดินกระชังปลากันนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เลื่อนจับก็
เออกลัวกันเนี่ย สัตว์ไม่ต้องกินแต่แมวขึ้นมาบน
ผัดอีกทีนึงก่อนผัดตั้งก่อน
เออ
ผัดตรงนั้นก็ได้ อันนี้เผื่อน จัดไป อาคารไหม มา นี่ครับ2ตัวแล้วครับ นี่ครับ
1,800แล้วครับ
ราคาแล้วกับประมาณสัก180,000แล้วครับ <laughs> มาช่วยก่อนนี่อ่ะเผื่อไอ้ไหนดี นี่ครับ ตัวเท่าขวาบ้านแล้วครับตัวนี้ <laughs> มาเพื่อนมา
เดี๋ยวไปทำเหมียว เรียกเรือกันเลยนะ
เรือเพื่อนแป๊บ
นั่นเลยครับ
ใส่เลย ใส่ลงมาเลย <laughs> มึงกดไฟนะ <laughs>
ได้เลยครับวันนี้ครับมื้อค่ำ
จัดไปครับจัดไปครับ
มื้อค่ำครับผม
นี่ลบไปนะนี่เราลบบานเลยครับนี่เพราะว่าเราได้ห้อยเลยนี่ครับห้อยครับนี่ ลบบานเลยครับนี่ประมาณ คันตีเป็นราคาก็ประมาณ1,800,000ตัวนี้ <laughs> 1,800,000ครับ <laughs>
โอ้ในร้านนะสดรับร้าน 700,000
จัดได้เพื่อนนี่อะไรที่
เดี๋ยวครับ
ได้กินไหมวันนี้
ได้กินครับ ครับผมต่อไปครับ
เพื่อ
มันเป็นปูนครับ ต้องเอาปูนออก
<laughs> มึงชาย ข้างหน้าเลยไอ้นุ
เกียรติพาปูนกลับบ้านครับเดี๋ยวทุกคนไม่รอด
<laughs> นี่ครับ